ล่าว่า
โฟกัส
ชุดร้านเดียวกันปะเนี่ย
ชุดร้านเดียวกันอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว
ไหนคุณคุณยืนตรงกลางสิคุณยืนตรงกลางคู่กัน
เธอ
เธอมันลดว่ะ
เราเหมือนพนักงานเหมือนกันนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญเคาน์เตอร์สามเลยนะคะ
แต่ถือว่าถูกต้องสีตามธีมตรงตามแบบขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอีกครั้งหนึ่งแน็กและโฟกั
เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีค
ส
สวัสดีครับผมสวัสดี
สวัส่ดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับเด็กๆจ๋า
ชาลี
ชาลี กามิน
ชาลี
กามิน
ไปซักผ้า
บ้า
ชาลีซักผ้า อย่างนี้
ออโตแก ชินจ้า
ยังไงอะพูดภาษาเกาหลีได้แล้วหรือยัง
อ่า
โอ้ไม่ได้เลยฮะตอนนี้ให้โฟกัสติวอยู่ครับผม
อ่า
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่ติวให้ในฐานะพี่มีสามีเกาหลี
ได้
เอ
เข้าใจไหมคะ
โอเคได้เลย
เออจะได้เข้าสู่สมาคมคนเกาหลี
อ คุณ คุณไปมองข้ามได้ไงนั่นเขาสายตรงนะจ๊ะ
เออไม่เป็นไรอยากติวมานี่เดี๋ยวเจ๊สอนให้
เออ นะครับอาเชิญนั่งดีกว่าจ้ะเด็กๆจ๋า
เออ เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับวันนี้เนี่ยทั้งสองท่านก็มากับเราสองคนแล้วก็มาเจอกับทุกท่านที่นี่ด้วยนะครับถามอัปเดตผลงานช่วงนี้หน่อย
ค่ะ
นะครับเอาโฟกัสมีผลงานอะไรอัปเดตกันบ้างลูกตอนนี้
เป็นยังไงบ้าง
เออช่วงนี้ก็เอาจริงไม่ได้ทำแทบจะไม่ได้ทำเลยเลยค่ะ
จ้ะ
<laughs> ก็นั่งไลฟ์อยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ว่างๆก็ไลฟ์กับแน็กบ้างค่ะ
อ่า
ใช่
ก็คือเดี๋ยวนี้ออนไลน์เป็นซะหลักๆใช
ผลงานล่าสุดคือไลฟ์ออนไลน์ตลอดเวลา
่ เออเป็นยังไงบ้างพอทุกทีเราต้องแบบไปถ่ายละคร
ค่ะ
โอ้
ถ่ายหนังเพราะตอนนี้มาปรับในรูปแบบของการที่ทำออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะโฟกัส
ก็ชอบนะคะมันเหมือนมันไม่ต้องออกข้างนอกบ้านดีมันแบบว่า
ทำงานอยู่ที่บ้าน
ทำงานกับตัวเองทำงานที่บ้านไม่ต้องตื่นเช้ามากนะถ้าไปถ่ายละครมันก็จะต้องตื่นเช้า
อ่า
ใช่
มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ซึ่งเราก็ happy อยู่แล้ว
ค่ะ
happy ค่ะ
เออ
happy นะครับ
ชาลีล่ะชาลีบอกหน่อยแล้วชาลี
ครับ ช่วงนี้ฮะ
อ่า
ช่วงนี้ก็งานการไม่ทำนะครับผม มัวแต่จีบสาวผ่านออนไลน์
เออ
เป็นไงอะความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง
ครับก็เป็นตายร้ายดีเท่าๆกันครับ
<laughs>
<laughs> หยอกหยอกก็คือก็
ไม่มีความคืบหน้าเลยเหรอแบบว่ามันขยับขึ้นไปไหมอะไรอย่างนั้นน่ะ
อ่า ก็ดีขึ้นมีแต่อะไรที่แบบดีขึ้นดีขึ้นครับผม
เออ
จ้ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก็สุดท้ายก็คือต้องแบบอยู่บนตามหลักความจริงอะนะเดี๋ยวคนเราก็ต้องเจอกันมากขึ้นแล้วก็เรียนรู้กันไปมากขึ้น
ครับ เออ
โอ้ยดีนะ
จ้ะ
ใช่
ดีใจนะเชียร์
ก็ต้องลองดู
พี่เป็นเอฟ
ครับ
ซี นะ
ได้
จริง
เออเป็น เอฟ ซี
เราเห็นปุ๊บเรารู้สึกเอาเลยนะชีวิตไม่สู้มันต้องสู้จ้ะ
เออ ใช่
ชีวิตไม่สิ้นมันต้องดิ้นกันไป
ปรึกษาไหมเขาปรึกษาบ้างไหม
เออมี
ปรึกษา
โฟกัสเพื่อนเขาปรึกษาไหม
ปรึกษาไหม
โอ้ยิ่งกว่าปรึกษาอีกครับมีอะไรก็บ่นใส่มันตลอดนะ
อ่า
เออ อันนั้นเรียกปรึกษาหรือเรียกว่าเห็นเพื่อนเป็นถังขยะระบายอารมณ์
บ่นบ่นบ่น
บ่นๆนะเออ
บ่นนะ วันนี้วันอ้วนโลกนะคะก็จะบอกว่าเชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็วันนี้เราจัดงานขึ้นมาเพื่อให้หลายๆคนเนี่ยตระหนักถึง
ครับ จ้ะ
โรคอ้วนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนมันต้องมีสักครั้งอะที่เราโดนแบบโดนว่าหรือว่าอาจจะแบบอาการอ้วนขึ้นหรือบางทีเราจะรู้สึกตัวเองหรือเพื่อนเริ่มเตือนแล้ว
เออ มี ครับ
เฮ้ยเธอเริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะอะไรแบบนี้เชื่อว่าหลายๆคนเป็นใครที่แบบน้ำหนักตัวขึ้นหรือว่าอ้วนขึ้นเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเป็น
อืม
ครับ
ทุกช่วงวัยแล้วก็ทุกคนต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้
ถูก
คือเหตุการณ์
ครับ
ถูกป่ะ
เหตุการณ์คือจะมีการแบบถูกทักการอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะครับผม
เออ อืม
ใช่
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้าง สมมติว่าถ้าเกิดว่ามีคนแบบมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความอ้วน
โอ้แล้วเราแบบรู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ย
เอาจริงๆก็โดนทักปัจจุบันนี้ก็ยังโดนทักอยู่ค่ะ
จ้า
เหมือนแบบว่าเวลาไลฟ์อะไรเงี้ยบางครั้งเขาทักว่าอุ้ยท้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยท้องหรือเปล่าทำไมอ้วนขึ้นจังเลยอยากได้คนเก่ากลับมาอะไร
อืม อ่า
feel ประมาณอย่างนั้นอะ
อืม
บางครั้งมันก็เขาอาจจะไม่รู้เหมือนกันเนอะบางครั้งเราอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังแบบว่าลดอยู่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อยู่ดีแบบคนมันจะลดมันจะได้ลดอยู่ดีแบบจะฮวบฮาบภายในวันสองวันได้นึกออกไหมมัน่ต้องใช้ระยะเวลาอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะ
ใช
ใช่
ชอบทักกันว่าแบบอ้วนจังเลยเมื่อไหร่จะผอมชอบคนเดิมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เออมันก็
แล้วบางทีเรารู้สึกไงบ้างตอบยังไง
เออ
มันก็
อันนี้
ตอบยังไง
ถ้า ถ้าวันนี้มันอยู่ณที่เนี้ย
ใจเย็น
มันไม่กล้าตอบแบบที่มันตอบหรอก ปกติเนี่ยใคร
ใจเย็นใจเย็น
โฟกัส
ใจเย็น
โฟกัส
ลองดู
ลองดูสมมติ
เดี๋ยวถ้าเกิดอันไหนมันดูโหดไปเดี๋ยวพี่บอก
ในไลฟ์
ได้
อะสมมติ
เดี๋ยวผมคุย
ลอง
สมมตินี่คือแบบในไลฟ์
ได้เหรอคะ
ในไลฟ์
แล้วมีคนมาทักเราหรือเตือนเรา
ได้เหรอ
ทำไมอ้วนขึ้นจังเลยอยากผิดหวัง
ได้
พิมพ์คำมาพิมพ์มา
มากอยากอยากได้คนเดิมกลับมาอ้วนขึ้นเป้าเนี่ย
เออ
เออเราก็จะตอบไปแบบอ้วน
<laughs> โอเค
ดูดเสียงให้ด้วย
อืม
ชอบการเซ็นเซอร์เสียงตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้
แต่แต่ก็จริงนะมันถ้าเกิดว่ามีใครมาทักแล้วถ้าเราอยู่ในขณะที่กำลังดูแลตัวเองอยู่
ใช่
หรือว่ากำลังที่แบบว่าอ่ะเข้าใจแล้วแหละว่าเราอ้วนขึ้นเรา
อืม ถูก
ใช่ใช่
กำลังลดอยู่อะไรแบบเนี้ยมันก็ทำลายความมั่นใจของเราเหมือนกัน
ใช่ คือถ้าเกิดเขาเตือนด้วยความหวังดีอันนี้เราเก็ตนะ
เออ
เออ
แต่บางคนเนี้ยคือพร้อมด่าเลย
ค่ะ
เออ
อันนี้บางทีเราก็ต้องอุทิศส่วนบุญให้เขาไป
อืมอะไรอย่างนั้น
มองข้ามบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่บางทีเราอ้วนขึ้นแค่นี้ทำเหมือนเราเป็นอาชญากรข้ามชาติ
เออ
ด่าเราซะเสียหายเนาะพวกกันเนาะ
ค่ะ
บางครั้งเขาเป็นลูกช่างตีไงขอตีนิดนึงแบบ
เออ ถูก
อ้วนอ้วนจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ค่ะ
สักหน่อย
มาที่แน็กบ้างอย่างตอนเนี้ยแน็กหันมาดูแลตัวเองเยอะขึ้น
ครับ
อืม
ครับผม
ก่อนหน้านี้ช่วงที่งดรับงานอ่ะตอนตอนรวยๆอ่ะช่วงที่แบบมีเงินอ่ะ
อ่าอ่า คือต้องบอกว่าผมกับโฟกัสเนี่ยจะจะคล้ายกันเรื่องหนึ่ง
ครับ
ยังไง
เรื่องเรื่องหนึ่งที่แบบผมเนี่ยก็ผ่านจุดที่น้ำหนักเยอะมานะ
ใช่
จ้ะ
ค่ะ
ผมจริงๆเนี่ยบางช่วงส่วนใหญ่ผมจะหนักแปดสิบตลอดอยู่แล้ว
อืม
อ่า
แล้วก็จะลดลดสลับบ้างแต่ผมกับกัสแบบเป็นเป็นคนที่แนวที่แบบว่า รับได้กับการทักทาย
อือ
อาจ
ค่ะ
หือ
อาจจะแต่ละคนเนี่ยมีความรู้สึกที่ต่างกันบางคนอาจจะโดนทักแล้วอาจจะนอยมากอาจจะเครียดมากแต่ผมกับกัสเป็นพวกทักปุ๊บใส่กลับเลย
อืม
<laughs> คือแบบก็ตลกตลกไปอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าจริงๆบางทีเราก็อาจจะมีรู้สึกข้างในลึกๆบ้างอะไร
ครับ
ใช่ใช่ใช่ทัก
เงี้ยครับผม
ค่ะ
ว่าเอ้ยอ้วนจังเลยไม่เห็นจะผอมลงเลยอะไรอย่างเงี้ยกำลังใจมันหมดเร็วเนาะมันก็จะไม่มีแบบมีแรงสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะดัง
อืม
ค่ะ
นั้นก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆแล้วกันค่ะแล้วก็ขอให้คนที่อยากลดทุกคนอ่ะลดน้ำหนักได้ค่ะ
ค่ะ อ่ะ แน็กมีอะไร ชาลี ชาลี มีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับบ้าง
ก็สคริปต์ผมทั้งหมดมันแย่งพูดไปเมื่อกี้
ลองดูลองคิดเพิ่มลองคิดเพิ่ม
อ่ะ อันนี้อันนี้
ไปไปก่อน มึงอ่ะต้องพูดว่ามึงเป็นกำลังใจให้กู
แน็กแน็ก นี่นี่ อ่ะอ่ะถือสคริปต์เลยนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เออ
เออ มึงอ่ะเป็นกำลัง
เออลองดู
อ่ะอ่ะ
ใจให้กู
อ่ะพูดเลย
อ่านให้ดูธรรมชาติ อ่านให้ดูธรรมชาติ
อ่านอ่านยังไงให้ดูธรรมชาติ
เอาอ่านมา
ไปหนึ่งสองสามเริ่มค่ะชาลี
ผมก็อยากให้พวกเราเนี่ยคอย support กันนะครับทุกความพยายามของคนใกล้ตัวเนี่ยแม้ผมขอพูดตามผมเลย
เออ
<laughs> ก็คืออย่างอย่างที่กัสบอกก็คือว่าสำคัญมากๆคือคนใกล้ตัวนะครับผม
เออ
ค่ะ
การทักทายกันการอะไรเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นแรงฮึกเหิมที่ทำให้ช่วยได้
ครับ
อืม
แต่สำหรับบางคนเนี่ยมันอาจจะทำให้แบบท้อใจ
อืม
แล้วก็อายแล้วก็รู้สึกแบบอยากเก็บตัวด้วยนะบางคนอ่ะบางคนไม่กล้าที่จะไปทำงานไม่กล้าจะออกไปเจอใครอะไรเงี้ยก็อยากให้เป็นกำลังใจกันสำหรับผมการลดน้ำหนักที่ผมทำได้ทุกครั้งนะส่วนใหญ่ผมจะเดินหนีอาหาร
ค่ะ โอ้แต่จริงนะ
อ่า
ยากมาก
จริงจริง
คนคนรอบตัว
อย่าไปให้เห็น
ค่ะ
โอ้โหยิ่งถ้าแบบว่าคนใกล้ตัวเราเนี่ยบางคนแบบอาจจะไม่เข้าใจนะพอเอาเข้ามาเยอะๆสุดท้ายเราได้กินน่ะ
เออ
ไม่รอด
เราก็ต้องอยากกิน
<laughs> โหแล้วก็กินก็คือสุดท้ายมันอยู่ที่คนรอบตัวจริงๆแล้วก็สำคัญที่สุดคืออยู่ที่ตัวเราจริงๆด้วยแต่สำคัญอีกอย่างหนึ่งถ้าสำหรับใครที่อาจจะเรียกว่าอะไรอ่ะโชคร้ายกว่าคนอื่นก็ได้
ค่ะ
ครับ
คือเป็นโรคอ้วนจริงๆ
ค่ะ
อืม
เป็นกรรมพันธุ์อะไรเงี้ยสำคัญที่สุดคือว่าคุณต้องไม่เขินไม่อายเลยนะคุณต้องไปปรึกษาปรึกษาผู้ผู้รู้จริงๆมีทั้งคุณหมอทั้งแบบว่าหลายๆด้านให้เราได้ปรึกษาแล้วได้แบบตรวจสอบเราจะได้รู้ว่าจริงๆเนี่ยเราเป็นโรค
คุณหมอเนาะอืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูกันค่ะว่าทำไมมัน
ค่ะ
เออ
ถึงลดน้ำหนักแล้วมันยังไม่ลงสักที
จ้า
ค่ะ
นะคะ
วันนี้ก็เลยจำลองเหตุการณ์มาเลย
ใช่จำลองเหตุการณ์เลยค่ะ
เมื่อพี่ปุยนุ่นของเรา
เออ
อยากจะลดน้ำหนัก
จำเป็นต้องเผชิญกับตัวร้ายในการลดน้ำหนัก
ใช่
อืม
แล้วยังไงแล้วพี่ตุ๊กปุยนุ่นของเราจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่
เดี๋ยวผมไปช่วย
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้เดี๋ยวผมไปช่วย
ได้ไหม
ได้
อาเชิญเลย
นะ
ยังไม่ช่วยเราจะ
ชาลี
คุณ
ยังไม่ช่วยเราจะดู
ให้เขาช่วย
คุณ
ก่อน
ตัวเองก่อน
แป๊บหนึ่งยังไม่ถึงคิว
ยังไม่ถึงคิว
ใจร้อน
ยังยัง
เออยัง
ใจร้อน
เออยังไม่ถึงคิวคุณ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ใจร้อน
ดีนะล้างแขนไว้โอเค
เออ
เออ
เราจะมาดูกันค่ะว่าพี่ปุยนุ่นเมื่อพี่ปุยนุ่นอยากจะลดน้ำหนักดูแลสุขภาพ
เออ
จ้า
แต่มันมีหลายปัจจัยมาเป็นตัวดึง
อืม อ่า
ทำให้ลดน้ำหนักไม่สำเร็จ
คุณปุยนุ่นเพียงลำพังจะสู้ได้ไหมและหนึ่งสองสาม
ใช่
ไปค่ะ
เฮ้ย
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 เฮ้ยปุยนุ่นสู้
โอ๊ย
ทำไมมันเป็นจริงเหรอ
เขา ปุยนุ่นเพื่อสุขภาพปุยนุ่นต้องสู้อย่างนี้ปุยนุ่นโอ้
โอ๊ย โอ๊
ไม่สำเร็จน่ะนั่นน่ะสิ
ย
หมั่นไส้มากเลยอ่ะทำไม
ว่าทำไมวันนี้ผมพูดไม่ทันใครเลยอ่ะ
ทำไมแน็ก
ไม่แน็กมึงไม่ได้อ่านสคริปต์
เออ
โอเคไปต่อไปนะ
เออ
โฟกัสทำดีมากคุณได้ไปสิบคะแนนค่ะ
ใช่ พี่อยากพูดแต่พี่ไม่กล้าพูด
ค่ะ
เออ ลองดู ลองดูจะชนะได้ไหม และหนึ่งสองสามไป
ไปค่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เร็วๆสู้เขาสู้เขา
โอ้ยสู้เขาไอ้
สู้เขาสู้เขา
ไอ้ตัวร้าย ไอ้ตัวร้ายไอ้
สู้เขาอย่าลดอย่าละโอ้โห นี่ค่ะเห็นไหมพี่ปุยนุ่นเอาชนะได้แล้ว
อะไร ทำไมทำไม
แม่ผมบอกคิวเลย
กูคิดว่ามึงรู้ไง
นี่ไงนี่
คุยด้วยชนะแล้ว
เย้
เย้
ปรบมือให้ปุยนุ่นด้วยค่ะ ค่ะ
เก่งมาก
เนี่ยครับคืออย่างที่เราบอกเลย
ความสุขเข้าใจว่าหลายคนอ่ะที่ที่ชอบกินอ่ะมันก็จะมีความสุขอยู่แล้วเนาะแล้วการที่อยู่ดีจะแบบเฮ้ยต้องหยุดกินกระทันหันมันอาจจะทำให้เราเครียดได้เนาะดังนั้นก็
อืมอืมอืม อืม
ค่อยๆลดไปค่ะ ค่อยๆลดไป
ครับ
ถ้าใครได้ดูงานวันนี้ก็อาจจะรู้เรื่องวิธีการลดเนาะอาจจะรู้วิธีเขาเรียกอะไรรู้ปัญหา
อืม
ที่มันทำให้เราลดไม่ลงด้วยค่ะ
ใช่ก็เพราะเพราะปัญหาสำหรับคนคนอ้วนเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อ้วนเพราะการกินอย่างเดียวแต่อาจจะเป็นจากกรรมพันธุ์หรือว่าจากอะไรบ้างนะจากฮอร์โมนจากโรคอ้วนเลย
ฮอร์โมน อืม
ก็แต่ละคนก็ต้องหาวิธีแบบลดที่แตกต่างกันก็เลยแบบวันนี้เราอยากมาแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหลายคนด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อย่างกัสเองอยากมีคำแนะนำไหมบางคนแบบกำลังเริ่มตั้งใจอยู่แต่แบบว่าโดนแบบโอ๊ยมาทักอะไรแรงๆอะไรแบบ
ก็จริงๆอ่ะโดนทักอะโดนทักเองเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยจริงๆใจเรามันต้องเข้มแข็งด้วยระดับหนึ่งค่ะจริงๆคำพูดของคนอื่นเนาะที่ไม่ใช่คนรอบๆตัวก็บางครั้งก็ปล่อยผ่านไปได้ก็ปล่อยผ่านไปแต่จริงๆแล้วคำพูดของคนที่อยู่ใกล้ๆตัวจริงๆสำคัญกว่าก็คือ
เออ อืม ใช่ใช่
ควรเป็นกำลังใจให้กันมากกว่า
ครับผม
อืม
ที่ผ่านที่ผ่านมาการถูกทักเรื่องรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันบั่นทอนกับตัวเรามากแค่ไหน
ไม่บั่นทอนค่ะมีคนทักว่าอ้วนแบบว่าท้องอะไรเงี้ยมาสองปีละ
อ่า
เออ
อืม
เป็นช้างแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไม่คลอดสักทีเออ
เออ
เออ
แต่
นะคะ
มัน
กัสก็สู้เขานะ
สู้สู้
กัสกัสก็สู้เขากลับนะ
สู้กลับเลยเออ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ทำไม ทำทำยังไงให้ใจเรามันมันรู้สึกว่าแบบไม่ไม่รู้สึกไปคิดมากกับคำพูดแบบนั้นนะครับอะ
จริงๆไม่ว่าเราจะผอมกว่านี้หรือเราจะอ้วนกว่านี้เราก็จะโดนวิจารณ์เป็นปกติอยู่แล้วอะดังนั้นถ้าเราเก็บคำวิจารณ์ทุกคำวิจารณ์มาใส่ใจมันก็จะแบบมัน
เออ
มันจะ
ก็จะหนักแล้วมันก็จะ
มันจะเครียดด้วย
เครียดไปเปล่าๆอะไรเงี้ยบางครั้งปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่าน
อืม
แต่เขาบอกว่าการลดความ